สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่แวะกินข้าวอยู่จังหวัดมหาสารคาม เดินทางมาจาก
อุบล
อุบลราชธานีนะครับ งานล่าสุดอยู่
อุบล
ตลาดหักมูลริมแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาก็เลยนอนอยู่อุบลสองมื้อวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดก็เลยเดินทางกลับนะครับที่กลับบ้านแพงตอนนี้ฮอดสารคามแล้วหลายผู้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ สงสัยว่าวันที่สิบเก้านี่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น หลายคนอาจจะฮู้ แต่ทุกคนถ่ายคลิปไว้เบิดล่ะ อืม
อืม มันลงบ่ได้
แต่เอ่อผมบอกว่าบ่บ่ให้ลง
อา
ก็เลยเพิ่นเป็นหยังว่าติ มันเกิดเหตุการณ์อยู่ดีๆนี่ มีคนนอกเข้ามานะครับ มาขโมยโทรศัพท์แดนเซอร์ของวงเรา iPhone สิบห้า
อืม
อ่าของน้องอิหยังก่อนอีตอน้องต่อ
น้องต่อ <chuckles>
น้องต่อแดนเซอร์
อุบลรัก <chuckles> อุบล อุบลรักต่อ
บอกไปพร้อมกินไปพร้อมดิ
อา
อืม มีคนมาขโมยอยู่หลังเวทีอ่าที่แรกมาตีสนิท
มันเป็นแฟนคลับ อืม
มันเป็นแฟนคลับพอเขาขึ้นไปเต้นทั้งเวทีเขาชาร์จโทรศัพท์ไว้ใต้เวทีหยิบเอาของเขาใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็เดินไปขึ้นรถหน้างานประมาณร้อยเมตร
อืม
ขึ้นรถไปแล้ว เจ้าของโทรศัพท์นี่น้องต่อที่เป็นแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ก็เลยย่างลงมาไม่บ่เห็นโทรศัพท์เจ้าของว่าโทรศัพท์เจ้าของหายก็เลยใส่เครื่องของหมู่จับสัญญาณนั่นนู่นนี่ ก็เลยนำไปพ้อว่าเครื่องของเจ้าของฮอดไสอยู่ไสก็เลยไป
อา
พอไปแล้วก็เลยตามคืนได้ได้โบกรถจอดแล้วก็บอกว่าเอาโทรศัพท์คืนมาประมาณนั้น
อา
เดี๋ยวผมอาจจะตัดคลิปบางส่วนให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ขอบ่ให้เห็นรูปผู้ต้องหาก็แล้วกัน
อา
เพราะว่า
อา ๆ
เอ่อน้องก็
เป็นเยาวชน
ยังอายุสิบเจ็ดปีหนึ่งเป็นเยาวชนอยู่นะครับเลยบ่อยากให้น้องนี่เสียอนาคตนะครับมื้อนั้นก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปหลายอย่างแล้วผมเนี่ยเรียกตำรวจมาด้านหลังเวทีทันทีเลยไม่ถึงห้านาที
อา อา
ผมมาถึงกับตำรวจ ผมอยู่หน้าผมอยู่ด้านหน้าประตูทางเข้างานกับตำรวจพอดี
อา
นะครับก็เลยเข้ามาฮอดในงานเอ่อทีมงานก็บ่ได้ล็อกตัวบ่ได้หยังดอกคือแกก็ยังบ่ทันได้หนีคนที่เป็นขโมยน่ะ
อืม
อืมก็เลยได้คุยกันอยู่หั่นก็เลยเอาตำรวจมาคุยบอกว่าน้องเป็นอย่างนี้นะน้องทำแบบนี้ถือว่าความผิดเกิดขึ้นแล้วนะเออน้องจะปฏิเสธไม่ได้นะถ้าเขาแจ้งความหนึ่งด้วยความเหลือตนด้วยความสงสาร
อืม
กันที่บอกเจ้าของโทรศัพท์นี่ ให้ไปแจ้งความก็ได้อยู่ แจ้งมื้อใดก็ได้ แจ้งมื้อนี้ก็ได้ เออ
อืม
เพราะว่ารู้ตัวผู้ต้องหาแล้ว แล้วก็มีบัตรประชาชนมีหยังเรียบร้อย มีที่อยู่ชัดเจนอิหยัง เบอร์ ชื่อ บ้านเลขที่ชัดเจนนะครับ แต่น้องก็ยังเรียนหนังสืออยู่ น่าจะอยู่ ม. ห้า
อา
เออ ถ้าเป็นคนอื่น ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วมาขโมยแบบนี้นี่บ่เหลือ เสร็จผมแล้ว
อืม
<coughs> ก็เลยว่า ลองขอโทษเขาดู น้องลองขอโทษพี่เขาดู เขาจะยอมไหม มันแล้วแต่เขานะ ถ้าเขายอมก็คือ
อืม
เขาไม่เอา เขา เขา เขาอาจจะไม่เอาเรื่องเรา หรือเราทำยังไงก็ได้ แสดงความบริสุทธิ์ใจให้เขา ให้เขาสงสารเรา ให้เขา ให้ดูเหมือนว่าเราไม่ได้เจตนา หรือยังไงเราจะขอโทษเขาไหม
อืม
เราจะทำอีกไหม แบบนี้ ถ้าเราไปทำกับคนอื่นนี่
อืม
เราอาจจะติดคุกเลยนะ
อืม
หรือเราอาจจะมีคดีติดตัว เออ
อืม
อีกอย่างหนึ่งเรายังเรียนไม่จบ อนาคตกำลังสิสดใส เบิ่งน้องมันก็ <coughs> เห็นหน้ามันแล้วก็เหลือโตน เหลือโตนนึก นึกถึงพ่อกับแม่
อืม
พ่อกับแม่ก็คงสิบ่รู้ดอกว่า ลูกมาเป็นขโมย
อืม
อืม เดี๋ยวสิตัดคลิปบางส่วนนี่ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ
อืม
ว่าบรรยากาศมื้อเกิดเหตุนี่มันเกิดอิหยังขึ้นแหน่ แต่ว่าผมสิขออนุญาตบ่แพนกล้องไปทาง ทางน้องเดะ แต่คนอื่นถ่ายเยอะมาก
อา
แต่ไม่อยากให้ปล่อยคลิปนี้ เพราะว่า
อา
กลัวน้องเขาหมดอนาคตนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศในคลิปอีกจักนิดหน่อยครับ
แม่น
เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งครับ แล้วผมสิมาสรุปให้ฟัง
โอเคครับ
ครับ หลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งคลิปไปแล้วก็สิเห็นบรรยากาศความชุลมุนนะครับ ด้านหลังเวที เพราะว่าทุกคนนี่หุ่มมาเบิดเลยเดะ เขาสิมาตี
อา
เขาจะมาทำร้าย
แม่น เออ เขาโมโหแทนเนาะ
เออเขาโมโหแทน คือบ่น่าจะมาเฮ็ดกันแบบนี้
แม่น
แต่ก่อนที่จะเกิดเหตุนี่ ตอนประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ ผมไปนั่งอยู่หน้างาน
อืม
ผมไปยืนคุมทีมงานตั้งเวที ผมเห็น อ่า มีพลเมืองดีอยู่ละแวกนั้นล่ะ อยู่แถวตลาดหาดมูล เพิ่นมาบอกว่า ให้บอกให้หมอลำที่กางเต็นท์กางอะไรนี่เก็บของดีๆนะครับ เพราะว่า
อืม
เอ่อ มีชาวบ้านแถวนี้เขามาบอกว่าเด็กแถวเนี้ยมันดื้อ
อืม
อ่า อีกอย่างหนึ่งมันย่างหาทะลุหากันได้ฝั่งแม่น้ำมูลมันน่ะ
เออ แม่น
เออ เด็กมันดื้อก็เลย ก็เลยบอกในกลุ่มเด็กน้อยแล้วว่าให้เก็บของมีค่าไว้ดีดี อย่าเอามาไว้ ถ้าเอาไว้ที่เต็นท์ก็ต้องมีคนเฝ้า
เออ
อืม นี่เตือน ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ แล้วก็เป็นสิ่งที่บ่อยากให้เกิด แต่ถ้าหายวันนั้นนี่ เขาก็ตามได้คือเก่า
แม่น
อืม แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมื้อนั้นก็ประมาณเกือบยี่สิบนาย ตำรวจที่มาคุมงานนี่สามสิบห้านาย
อา
มาหลังเวทีประมาณเกือบยี่สิบนะครับ
อืม
ตำรวจก็จ้องสิเอาแล้ว เอาแรง เอาแล้ว
อา
อ่า <coughs> ร้อยเวรก็อยู่หั้นพอดี
อา
สิเอาแล้ว แต่ก็เลยถามเจ้าของโทรศัพท์ว่าสิเอาเรื่องเขาบ่ ถ้าเอาเรื่องเขาเธอก็ไปแจ้งความ
อืม อืม
อืม
น้องเพิ่นย้านยุ่งยากเนาะนะ
อืม
คือเราไปรำอยู่ไกลเนาะ
แม่น
ย้านได้เที่ยวไปเที่ยวมาอีกเนาะ
ถ้าไม่เอาเรื่องก็ สิเว้ากันแบบใด
อืม
อืม ก็เหลือโตนล่ะ
อืม
บัดนี้ คือ คือมันมีหลาย หลายวงแล้วเดะครับ ที่เฮ็ดแบบ
อืม
มีหลายวงมากที่ ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ทำไมผมถึงห้ามคนนอกเข้าด้านหลังเวที เพราะเหตุนี้แหละครับ
อืม
เป็นหยังผมคือมักสิเว้าตลอดว่า หลังเวทีควรจะจำกัดให้มากกว่านี้ เพราะอะไร หนึ่ง เราบ่รู้ว่าผู้ใดมานำไผ มื้อนี้เอฟ
อืม
ซี คนนี้มา มื้อนี้ เอฟ ซี ผู้นั้นมา มื้อนี้ เอฟ ซี บอสโจมา แม่นอยู่ บางคนบอสโจก็รู้จัก แต่บางคนที่มากับ เอฟ ซี บอสโจ บอสโจก็ไม่รู้จัก เขาแฝงตัวเข้ามาเพื่อที่จะมาเป็นขโมย
อืม อา
หรือมาสอดส่องอะไรหรือเปล่า
มาหาผลประโยชน์
เออ มาหาผลประโยชน์หรือเปล่า
อา
คนที่เข้ามาเป็นโจรบ่ ก็บ่มีผู้ใดสแกนรู้ เพราะว่าแต่ผมเชื่อว่าศิลปินแต่ละคนนี่ก็สิบ่มีเวลาสิไปเบิ่งผู้ใดสแกนผู้ใดดอก
แม่น เขายากนำ
น่ะ
ฟ้าวโชว์ต่อจากเนาะ
แม้แต่แม้แต่ผมก็บ่ได้เบิ่งเต็มสองตาดอกว่าคนนี้สิเป็นโจรรึบ่เป็นโจรมันก็เบิ่งบ่ออกเนาะ
แม่น
อืม เป็นหยังคือ คือ คือต้องมีกฎนี้ขึ้นมา เพราะว่าป้องกันคนนอก ป้องกันคนพวกนี้ล่ะ สิเข้ามาลักขโมย เข้ามาหาผลประโยชน์ นอกเหนือจากการเป็นศิลปิน อืม
แม่น
มาลัก มาลักมาลัยศิลปินก็มี
เออ แม่นอีหลี
แม่ค้าขายบักม่วงมาเปิดนำเต็นท์
อืม
ศิลปิน
โทรศัพท์ก็มี
มาลักเอาโทรศัพท์ก็มี ลักเอามาลัยเขาห้อยไว้ เขาได้มาลัยแล้วเขาเอามาแขวนไว้
อืม
หยิบเอาไป ม้วนม้วนใส่ ออกไปผู้ใดสิรู้จัก
อืม
อันนี้บ่ได้ว่าไผเดะ
อืม
สมมุติให้ฟังเพราะเคยเห็นมาแล้ว
เออ เคยเจอมาแล้ว
อืม นี่ล่ะครับ ก็เลยอยากสิให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับศิลปินหมอลำ เพราะว่า
ทุก ทุกคณะอืม
บางคนมี เอฟ ซี เยอะ เอฟ ซี ก็เข้ามาหาเยอะ บางคนเมาก็เข้ามา อ่า
อืม
โดยที่เราผมบ่มีสามารถที่ไปตรวจตาให้ทุกคนได้ สแกนให้ทุกคนได้ เพียงแต่ว่าให้ระวัง ให้ทุกคนระวังช่วยกัน เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผมก็จั่งสิได้จัดการถูก มันสิเป็นประมาณนี้
อืม
อันนี้ฝากศิลปินทุกคน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ ฝากหมอลำทุกวงด้วยนะครับว่า สิ่งที่วงเราเจอ เราก็อยากจะแชร์ให้กับศิลปินวงอื่นๆ ได้มีมาตรการป้องกันเหมือนกับเรานะครับ เอาจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ มื้อนี้เอาข่าวมาเว้าให้ฟัง บ่เว้าแรงครับ เพราะว่าอยู่ร้านข้าวต้ม
<chuckles>
เว้าให้พอได้ ได้รู้ว่ามื้อนั้นมันเกิดเหตุการณ์หยัง บางคนก็เพิ่งรู้ บางคนก็สิรู้อยู่นั่นล่ะ บางคนเขาก็สิเห็นคลิปลงเรีลลงหยังนิดนิดหน่อยหน่อยเนาะ
เออ เออ
แต่ว่าบ่ได้มีคลิปเต็ม เดี๋ยวผมสิลองตัดคลิป อันนี้ให้เบิ่ง พี่น้องได้เบิ่งนี่ล่ะครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ